ev Charger ที่แนะนำว่าควรมีติดบ้าน ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า และต้องการ ev Charger ติดตั้งไว้ที่บ้านเพื่อชาร์จรถยนต์ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Enel X JuiceBox เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบครันที่สุด สนใจสินค้าสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ เราเลือกหมวดหมู่สินค้าจาก DK Land หรือกดค้นหาที่ช่องค้นหาได้เลยนะครับ หาไม่เจออย่าลืมกดดูเพิ่มเติมด้านล่างนะครับ Enel X JuiceBox Smart Charger ที่ควรซื้อไว้ติดบ้าน ทำไมต้องเป็น ev Charger รุ่นนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแกะให้ดูเลยว่าการที่เรามี Smart Charger ติดตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยมันสะดวกสบายและง่ายมากนะครับ พอเราสามารถที่จะควบคุมเครื่องชาร์จได้จากสมาร์ทโฟนของเราโดยการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ซึ่งมันจะสะดวกสบายกว่าตัวที่เป็น charger ธรรมดานะครับ และข้อดีอีกอย่างของการที่เครื่อง ev Charger เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้ก็คือ เราสามารถเช็คสถานะการชาร์จได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องลงหรือว่าเดินมาดูที่รถอย่างเดียว แถมยังสามารถตั้งค่าระดับการชาร์จว่าอยากให้ชาร์จถึงกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าดูรายงานการชาร์จแต่ละครั้งได้ และสามารถบอกระยะการวิ่งต่อระยะการชาร์จนั้นๆได้อีกด้วยนะครับ และการชาร์จไฟฟ้าของ Enel X JuiceBox นี่นะครับ สามารถชาร์จไฟฟ้าได้ทั้งกับไฟ หนึ่ง เฟส สามสิบสอง แอมป์ โดยกำลังชาร์จจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ไฟ สาม เฟส สามสิบสอง แอมป์เนี่ยกำลังไฟที่ชาร์จเข้าไปจะอยู่ที่ สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ และตามมาตรฐานของ ev Charger นะครับที่มีระยะความยาวของสายเนี่ยอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะครับ และ enel x ตัวนี้เนี่ยก็ให้ความยาวมาแบบเต็ม max เลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับ สามารถวนรอบรถได้เลยโดยไม่ต้องห่วงหรือว่ากังวลเรื่องตำแหน่งที่ติดตั้งเลยนะครับ และดีไซน์ให้เรียบหรูแถมยังมีที่เก็บหัวชาร์จและสายติดมากับเครื่องชาร์จทำให้สะดวกสบายต่อการใช้งานอีกด้วยนะครับ แถมยังติดตั้งง่ายเพราะว่าเวลาติดตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งโดยติดตั้งติดกับเสาของมัน หรือว่าติดผนังบ้านก็ได้นะครับหรือใครเนี่ยไม่มีพื้นที่ในที่ร่มนะก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า Enel X JuiceBox นี้นะครับสามารถกันน้ำกันฝนได้ตามมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบหก นะครับ บ้านใครเนี่ยอยากติดตั้งกลางแจ้งก็สามารถทำได้เลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับ กับ ev Charger รุ่น Enel X JuiceBox นะครับ ใช้งานง่ายดีไซน์เรียบหรูเหมาะกับบ้านคุณมากๆเลยครับ